มื้อกลางวันวันนี้ทำผัดมาม่านะคะ ได้กินสักทีเมนูนี้ ก่อนอื่นก็จะมาเตรียมวัตถุดิบเราก่อน มีเนื้อสับ แล้วก็ฉันใช้เส้นอัลมอนด์อันเนี้ยแทนเส้นมาม่า เพราะว่าไม่มีมาม่าที่บ้าน แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นซอสเจ้าดัง ซอสผัดมาม่า ก่อนอื่นก็มาลวกผักเราไว้ก่อน มีอันไหนก็เอานั้นนะคะ ในตู้เย็นฉันก็จะมีแต่ผักแบบนี้ก็เอามาลวก พอผักสุกแล้วเราก็จะมาลวกเส้นต่อ อันนี้จะเป็นเส้นโปรตีนอัลมอนด์ โปรตีนเขา 17 กรัมเนี่ย แล้วก็ลวกประมาณ 5-8 นาที ทดแทนเส้นมาม่าได้ กินแบบไม่รู้สึกผิดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาผัดเนื้อกันต่อ คือไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเมนูนี้ เพราะว่าเนื้อมันก็จะมีมันของเขาอยู่แล้ว ก็มาผัดให้นางสุกนะคะ คือใครมีเนื้อสัตว์อะไรเอามาทดแทนได้หมดเลย จริงๆอ่ะฉันอยากได้เป็นกุ้ง แต่ว่ากุ้งไม่มีแล้วหมด แล้วก็มีอะไรก็เอานั้นมาทำนะคะ เสร็จแล้วก็ทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็ใส่ซอสผัดมาม่าเราลงไปเลย ใครอยากให้มันเผ็ดหน่อยเอาพริกใส่เพิ่มก็ได้ แต่ว่าฉันชิมแล้วเธออร่อย คือเห็นคนรีวิวเต็มหน้าฟีดฉันเลย พอฉันหยุดดูนิดนึงอ่ะ แล้วมันก็มาเต็มเลย ฉันก็เลยได้เอามาลอง Mission Complete นะคะ อร่อยมาก นี่แหละ มื้อกลางวันค่ะ ไปเลยโปรตีนแน่นๆ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองผัดกับเส้นแก้วดู น่าจะอร่อยเหมือนกัน